กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับมาพบเพาะเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่16มีนา65นะครับแอดนานานะครับล่างชุดเต็มนะครับ ดับขาดล่างนะครับ ล่างชุดเต็มนะครับแอดนานานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ89 80 81 82 83 79 70 71 72 73 69 60 61 62 63 59 50 51 52 53 49 40 41 42 43นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับล่างชุดเต็มดับขาด แอดนานานะครับดับขาดล่างนะครับเป็นหลัก7นะครับเด่น7วิ่ง7ลูด7นะครับดับขาดล่างนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดนานานะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับชอบตัวไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นกันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แอดน้องแป้งนะครับบนวัดดวงนะครับงวดวันที่16มีนา65นะครับแอดน้องแป้งนะครับบนวัดดวงนะครับ3ตัวให้มานะครับ794 790 795 794 790 795 2ตัวนะครับ94 90 95 94 90 95นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบนวัดดวงผิดถูกขออภัยนะครับแอดน้องแป้งนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่16มีนา65นะครับเลขดับ ชุดเด็ด เลขท้าย2ตัวนะครับ เลขดับชุดเด็ดเลขท้าย2ตัวนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลัก8นะครับ ให้หลัก8มานะครับท่านผู้ชมดับ8นะครับชอบ8งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม สุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับมันๆเฮงๆสวัสดีครับ